โบยเลิศสแมนแตนเลยหิมาบาททีนี่พูดนะหมู หมูซี่โครงโดกดากหมู <laughs> ซี่โครงหมูนะจ๊ะซี่โครงหมูอบหมูปิ้งบ่เลิศสแมนแตนเลย มีน้ำจิ้มพร้อมพูดนะน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเฮาข้าวเหนียวนมโบยเลิศสแมนแตนหิมาบาททีนี่ค่ะมันจอยมี everyone เอ่อ pork rib pork rib and vegetable spicy chili sauce sticky rice and big glass of milk. Come on, come on, come enjoy me everyone. Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. <laughs> Come and join me. Come and join me. มามามาเบิ่งกันเบิ่งกัน มาสิมามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งมาเบิ่งว่ายายชมพู่สิกินแบบใดโซมือนี่โบเลยจะเป็นตันกัดได้บ่ล่ะไม่แต่กระดูกอืมอืมกุดกุดกุดแซ่บแซ่บแซ่บเราจะไม่ตันเลยลืมตัวเชียร์โชคดีแต่พี่น้องสุขุมสุขคนดื่มนมเพื่อสุขภาพเราจะไม่ตันเลยเปิดเผาพกข้าวเหนียว <laughs> เลยจะเป็นแต่หิมะประเทศที่ลุยมาลุยนะคะมาลุยเข้าไหมปุ่นนะสิให้เบิ้ง My sticky rice very nice beautiful like me มาเลือดสมันแต่เลยเข่างามครับงามคือยาชมพู่เลยอ๋อจำเปะกันมาที่นี่โบยอืมอืมอืม Very tender. Very อืมอืมเลิศอืมครับอืม อืม มักอย่างกระดูกมันแซ่บ กินกระดูกหมูเหรอต้องแงน ถ้าบ่แงนไม่ได้กินเนี่ยอืม ห้านิ้วสิบนิ้วเลย อืมแซ่บ พากันไปกินข้าวหยังกันไม่กินกันมามามา ซี่โครงหมูย่าง What are you having for lunch today? Come for me. Pork rib. So good. โอ้ยเผ็ดอ่ะ เราจะไม่ได้ไหม อืม กินแบบว่าให้เสียของ กินแบบนี้ อืมบ่แซ่บพร้อมพุ่นน่ะคำใหญ่ๆเข้า ข้าวเหนียวจำเป๊ะเลยปัจจุบันเบ้ย พุ่นน่ะ อืม อืมแซ่บ เข้ากันคัก อืม ไอขึ้นหวนหวน ไอขึ้นหวนหวน ล้ำล้ำแต่เจ้ามากินกันหมอ อุ้มเมียงฟอง แฟนก็บอกว่าอุ้มเมียงฟองยาย ยายอุ้มเมียงม่วนดีนะอีกขอบคุณเจ้านักเจ้าน่ะ ชอบคลิปกดไลค์กดแชร์อืม อืมเหมาะ เหมาะขนาด อื มัน เต็มมือเลย เหมาะ เหมาะบ่จ้างว่าเหมาะ มันนี่มันอย่าง นี่มันพุดเนาะ ทุกเลขก็ตะวัน บ่ถูกเลยเลขจะให้พูดว่าบ่ได้ซื้อ แต่ว่าเลขออกอย่าง พ่ออยู่จำบ่ได้ แพ้ถูกเลขของ คนบ่ถูกก็ หมดนะ ลำเหมาะ กระดูกอ่อน อันนี้กระดูกแกกระดูกอ่อนอยู่ในปาก เนาะ คำเตือนแค่ไม่ดีห้ามกิน เพราะมันจะทำให้แข้วหัก แต่แข้วยายปูเนี่ย ทนแดดทนฝน เพราะว่า สมัยก่อนตอนเป็นเด็กน้อยน่ะกินในบะขาม กินในบะขามตอนเป็นเด็กน้อยอ่ะ มันก็เลยแข็งแรงไง ฟันก็เลยแข็งแรง มันเป็นจังสั้น เผ็ด เผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ดแบบไม่ปราณีใคร เลิศ มา อืม มา อืม เลิศ หูลงมา กระดูกอ่อน ย่างบน ย่างบนกระดูกอ่อน อืม น้ำมะ ขอเข้าแหมก่อน จะกินนักกินแค่อิ่มกับปอกินนักเงานักบัดนี้กินข้าวนักหรอกินนักมันเงานัก กินน้อยๆได้เงาน้อยๆ ทำไรอ่ะ กินหิวกินอิ่มก็ไป ไม่ได้เล่น TikTok หลายวันแล้ว มันมีเวลาไม่ใช่จะเป็นรู้สองติ๊กแล้วกันไม่ได้เล่น TikTok ติ๊กต็อกของยายชมพูอ่ะ มีเวลา ไม่ได้เวลากิน ฮอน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  อืม ไม่แต่มาว่ะ มีดขูดออก ถ้าเขานักแล้วแบบโดนว่านัก มีดขูดออกเอา ไปกินแบบผู้ดีนะ แต่ผู้ดีเป็นกินอย่างนี้เป็นใจมีดนะ <laughs> ถ้าผู้ให้นะกินอย่างยายชมพู่ <laughs> เลิศ มา มาละ มีแฟนธรรมดา ไอ้ชมพู่แสงจันเพชร คนนี้เป็นธรรมดาตลอดเป็นเป็นแฟนคลับพันแท้ เป็นเหมือนจะใส่หน้าใส่ตาหรอก เมียฝรั่งขี้นกนะประมาณนั้น ว่าพ่อใหญ่เป็นฝรั่งขี้นก กระจำมันตอนนอกขี้นกขี้หมาขี้แมว <laughs> ขอมอยู่ดูกินแซ่บกว่าโอเคเนาะ <laughs> นี่เลย ขนาดเป็นเมียฝรั่งขี้นกเนาะ งานการกับบ่ได้เฮ็ดเด้ อยู่บ้านแดกโซ่อย่างเดียว <laughs> ขอโทษไหมใส่คำว่าแดก <laughs> เลียนแบบไอ้หม่อมถนัดแดกนะ <laughs> ดูคลิปหม่อมถนัดแดก <laughs> คักโพดเลียนแบบเพชร อืม อืม อืมดิ ขี้นกขี้หมาขี้แมวก็ตามเพิ่นเถอะเนาะฝรั่ง ไม่เลิศ บ่ต้องไปเฮ็ดงาน อยู่บ้าน อย่างเดียว หนี้สินก็บ่มี บ้านช่อง ก็ไม่ได้เช่า อืมที่ทางก็ไม่ได้เช่าเป็นของตัวเองหมด อืมถึงจะเป็นฝรั่งขี้นกก็โอเคเลยเนาะอืมบ่ จงภูมิใจเถิดนะ <laughs> จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย อืมเราทำไม่ตันนะ อืมแซ่บพี่น้องเออมันแซ่บอืม อืม